เผื่อเวลาลงยูทูบเราจะได้ฟัง ดีใจ มาซ้ำไม่ทันแล้วคอนเทนต์กูอะ ก็พี่เก่งสวยว่ะ พูดสั้นอารมณ์ให้เขา
เราจะเรียกอะไรด็อกเตอร์แล้วเรียกเปปเปอร์มินต์
ได้หมดครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวให้กระโปรงมาได้
ต้องปัด เห็นไหม
โอเค
เห็นนะ เฮ้ยเวลานั่งถอดกระดุมเวลานั่งถอดกระดุมไหมไม่ต้องถอด แป๊บหนึ่งนะครับ
กดกระดุมไม่ล่าง ไม่ล่าง
ไม่เอียง
ยืนใกล้ๆจิกๆกันนี้ โอเคสบายสบาย
ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ
พร้อมยัง พี่เป้พร้อมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคู่เราฝ่าวิกฤตของโควิดมาจนถึงวันนี้ได้ครับ
ก็เรียกว่าลุ้นมาตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกที่จะตั้งใจจะขอนะครับ
ครับ
ก็พยายามดูประกาศว่าเมื่อไหร่จะปลดล็อกนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ปลดล็อก เลยตัดสินใจขอที่บ้านที่หมู่บ้านตัวเองนะ เพราะว่าเราสามารถดูแลความปลอดภัยได้นะครับ จนกระทั่งถึงวันแต่งนะ จริงๆเราก็พยายามคิดว่าสิ้นปีเวลานี้น่าจะไม่มีเหตุการณ์แล้วนะครับ แต่ก็เตรียมมาตลอดนะครับแล้วก็
เราก็เผื่อจำนวนคนไว้ตลอดเลยค่ะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น
ก็จริงๆก่อนอาทิตย์แล้วนี่คิดว่าน่าจะกลับมาสู่ปกติได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีก็มีเหตุการณ์นะครับ ก็เลยกลับไปสู่ roll back ไปสู่แผนเดิม ก็คือเป็นการจัดที่เป็น new normal นะครับ ก็มีแขกอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นงานที่อบอุ่น แล้วก็จะเชิญ ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมาร่วมงานของเราครับ
ก็สิ่งสำคัญก็คืออยากให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ
ต้องปรับเปลี่ยนแผนอะไรกันเยอะไหมครับสำหรับงานแต่งเราในครั้งนี้ครับ
จริงๆถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าทีแรกที่เรามาจองโรงแรมแล้วก็วางแผนเนี่ยประมาณสักกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะช่วงนั้นก็ยังล็อกอยู่นะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะทำให้อยู่ใน ปริมาณที่ไม่เยอะอยู่แล้ว แล้วก็สามารถดูแลความปลอดภัยได้ทั่วถึงนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเวลาผ่านไปทีแรกเนี่ยคิดว่ามันน่าจะกลับสู่ปกติได้แล้วนะครับ ก็ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะขยายให้งานใหญ่ขึ้น
ครับ
ใช่
แต่สุดท้าย ก็มีเหตุการณ์ก็เลย roll back กลับมาแผนเดิมครับ
กลับมา สเกลเดิมค่ะซึ่ง
แขกสักประมาณกี่
ค่ะ จากตอนแรกเนี่ยเรามองไว้ตอนที่มีโควิดแรกๆเลยคือเริ่มที่200จากนั้นเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณสัก300
อืม
400ตอนนี้กลับไปประมาณสัก200กว่าเหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าทางรัฐมีมาตรการว่าถ้าเกิน300คือต้องแจ้งทางหลวงใช่ไหมคะอืม
อืม 200 เหมือนเดิม
ขอถามถึงธีมงานวันนี้นิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะ
ธีมงานของเรา
ธีมงาน
ธีมงานใช่ไหมคะ คือเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อในเรื่องของราศีค่ะ ก็เลยว่าพี่เป๊ปเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เป็นราศีธาตุดิน
อ่า
คือราศีมังกร ค่ะ แล้วตัวครีมเป็นราศีมีนก็คือธาตุน้ำ แล้วช่วงระหว่างที่เราคบกันเนี่ยเราก็ค่อนข้างสังเกตเห็นว่าลักษณะนิสัยเราหลายๆคนหลายๆครั้งมีความคล้ายธาตุดินกับธาตุน้ำก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคอนเซปต์งานนี้ก็คือเป็นผู้ชายธาตุดินผู้หญิงธาตุน้ำค่ะ
ขอถามถึงพิธีตอนเช้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคนซึ้งใจกันขนาดไหนครับ เป็นประเพณีไทยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆถือว่าเป็นประเพณีไทยผสมจีนนะครับ ก็มีการ ไหว้พระ มีการรับพร แล้วก็มีพิธีสวดไทยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการยกน้ำชา
ใช่
แบบจีนด้วย จะผสมผสานสองอย่างนะครับ
เป็นไทยกับจีนค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เราเคารพก็มาให้พรเราเยอะ ซึ่งก็ทำให้รู้สึกอบอุ่นค่ะ
ครับ อบอุ่นนี่คือเสียน้ำตาใช่ไหมครับพี่ที
<laughs> ถ้าเสียน้ำตานี่เสียน้ำตาเพราะว่าขำตอนที่กั้นประตูมากกว่าค่ะเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราคือจัดเต็มให้กับพี่เปปเปอร์
เพื่อนๆจัดเต็มค่ะ แล้วก็มีคนไลฟ์ให้ดูเจ้าสาวก็เลยได้ดูด้วยค่ะ
อ๋อ
ก็คุยกันว่าเอ๊ะเพราะว่าเจ้าสาวอยู่อีกห้องหนึ่งนะฮะจะทำยังไงดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าอย่างนี้ก็ไลฟ์แล้วกัน ไลฟ์เสร็จปุ๊บเจ้าสาวก็ได้ดูด้วย
ใช่ ผ่านเพจดร.รัฐศาสตร์ค่ะ
ครับ
แต่นี่เขาไม่บอกผมเลยนะ ว่าเขาทำอะไร ทีแรกผมก็ถามนะ เพราะเข้าใจว่ามันต้องเตรียมกันใช่ไหม แต่วันนี้เขาไม่บอกผมเลย
ใช่
ทุกอย่างสดหมดเลย
ครับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้มีการพูดอะไรไหมครับฝากฝังอะไรไว้กับ ระหว่างทั้งคู่
อืมครอบครัวเขาก็บอกว่าให้ชีวิตคู่มันเป็นเหมือนการวิ่งมาราธอนค่ะก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็มีอะไรก็ เดินไปด้วยกันเนาะอืม
ก็ครอบครัวน้องครีมก็บอกผมว่า ถ้าเรา ทำผิดก็ให้ขอโทษนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถูกก็ให้ขอโทษเหมือนกันครับ
แสดงว่าต้องให้ฝ่ายหญิงเป็นหัวหน้า
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้นำ
ผู้นำ
ใช่ครับก็คงต้องมีสักคนหนึ่งยอมนะฮะเดี๋ยวผมยอมเองก็ได้
เฮ้ยยอม
แล้วก็ยอมกันและกันค่ะ เพราะความรักค่ะ
กี่ ค่ะ กี่ปีแล้วคะ คู่เรา
ประมาณ3ปีครับ
อะไรที่ถูกใจ ถึงทำให้แบบเอ้ยคนนี้แหละต้องแต่งแล้วล่ะ
อ้าวก่อนเหรอไม่สิต้องฝ่ายขอก่อนสิคะ
อืม เหรอโอเคได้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 ก็จริงๆ
<laughs>
ได้คุยกันนะครับว่าผมรู้สึกว่าเวลาที่ได้อยู่กับน้องครีมเนี่ยผมรู้สึก ว่าเรามีความสุขนะฮะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องการอะไรละ เราไม่ต้องการที่จะไปไหนทำอะไรแค่ได้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วนะครับก็เลยคิดว่า ความรู้สึกนี้เนี่ยมันน่าจะใช่ แล้วก็เราได้มองเห็นว่าอนาคตเราจะวางแผนกันอย่างไรผมมองเห็นภาพอนาคตของตัวเองกับน้องครีมแล้วก็คิดว่าคนนี้แหละเป็นคนที่เราเกิดมาคู่กันครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆเราสองคนเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีภาพของการแต่งงานอยู่ในหัวเลยค่ะค่อนข้างไกลมากค่อนข้างห่วงความโสดของตัวเองพอสมควร
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าพอเรามาเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆอะค่ะ ถ้าเขาเปลี่ยนเราได้ขนาดนี้แสดงว่าคิดว่าคงต้องมีอะไรที่ น่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลักษณะนิสัยหรือว่าการเติมเต็มในสิ่งต่างๆการมองโลกเนาะ
อืมอืม
วิสัยทัศน์ต่างๆเงี้ยค่ะก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาแล้วก็ก้าวไปสู่จุดใหม่ด้วยกัน
อืม
วางแผนมีน้องเลยไหมคะ
ยังเลยค่ะก็คือเนื่องด้วยว่าตอนนี้อยากจะ จริงๆจัดงานแต่งก็เหนื่อยนะคะจัดตอนช่วงโควิดก็เหนื่อยแล้วนะคะก็อยากจะพักกันหน่อยแล้วก็ลุยเรื่องงานด้วยอะไรด้วยค่ะแล้วก็ค่อยคิดเรื่องมีน้อง
ครับแล้วเราวางแผนชีวิตคู่ของเรายังไงกันบ้างครับหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบยังทำงานอยู่ไหมหรืออะไรยังไง
ก็ยังทำงานเหมือนเดิมทำงานทุกวันนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าในการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยคงต้องพยายามที่จะให้สเปซซึ่งกันและกันนะครับน้องครีมก็มีงานของเขาผมก็มีงานของผมแล้วเราก็ต้องพยายามหาตรงกลางที่เราสามารถใช้เวลามาเจอกันมาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับโดยที่ทุกคนก็ยังมี เรียกว่ามีภาระหน้าที่แล้วก็โลกของตัวเองอยู่นะครับก็คิดว่าการที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็เราพยายามหาตรงกลางให้กันได้เนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นแล้วก็ต่อไปได้ last long ยาวนานขึ้นครับ
คือครีมรู้สึกว่า ในมุมมองของเราสองคนความสุขของเราสองคนคือการได้สร้างความสมดุลระหว่างทั้งเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องงานด้วย
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วการที่เราทำงานต่อไปเราก็จะได้มีประสบการณ์ไว้สอนรุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปด้วยอะค่ะก็คืออยากจะ
อืม
keep อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ในเรื่องของสินสอดทองมั่นเปิดรับขออนุญาตถามนิดนึง
โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับผลลัพธ์ตรงเนี้ย
ถามฝ่าย
ใช่ใช่
เจ้าสาวใช่ไหมคะโอเคสิคะมาขนาดนี้เราต้องโอเคแล้วค่ะ
ครับมีอะไรบ้างไหมครับพอจะบอกได้ไหม
ก็จะมี เงินสดนะครับ5 ล้านนะครับแล้วก็มีทองคำ50 บาทนะครับแล้วก็มี ที่ดินบ้าน4แปลงนะครับก็ เครื่องเพชรครับก็มูลค่าทั้งสิ้นที่ประกาศไปเมื่อเช้าก็ประมาณ39 ล้านบาทก็จะเป็นเลขมงคลของเราสองคนครับ
อ๋อก็ยังถือเลขเป็น
แหวนล่ะคะแหวน
อ๋อแหวนอยู่ในส่วนของอ๋อแหวนด้วย
แหวนด้วย แหวนด้วยไหม ด้วยมั้ง
น่าจะรวมไปหมดแล้วกับพวกเครื่องเพชรอะค่ะ
ครับ
ครับครับ
ครับแล้วเรือนหอล่ะครับคือที่ดินหรือว่าจะสร้างใหม่หรืออะไรยังไงไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นที่ดินเปล่าที่ผมที่เรามีเก็บเอาไว้นะฮะที่ผมมีเก็บเอาไว้แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ปัจจุบัน
อืม แล้วก็มีต่อเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เหมาะกับฟังก์ชันที่เราจะต้องใช้
อืมอืม ขยายครอบครัว
ค่ะ
ก็คือเบ็ดเสร็จ39 ล้านเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแพลนฮันนีมูนเหรอครับยังไงดีแล้วหรือว่า
คือใน คือต้องในประเทศอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่า
ในประเทศ
ต้องถามว่าเรามีตัวเลือกด้วยนะคะณจุดๆนี้
<laughs>
<laughs> ก็ตอนแรกมี plan ไปเชียงใหม่กันค่ะแต่ว่า
อืม
คือเราต้องเข้าใจเราจองทริปกันก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนาะตอนนี้ก็ดูไปแต่ละวันเลยค่ะว่าจะยังไง
อืมใช่ ใช่ใช่
มีจองไว้แล้วเหรอครับหรือยังไง
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
จองไว้แล้วค่ะ
คือหลังจากแต่งไปเลยเหรอครับหรือว่าไง
ไม่หรอกครับก็ปลายปีไปแค่วันสองวันนะครับ
เขาดาวน์อย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่ คิดว่าเป็นฮันนีมูนเปลี่ยนบรรยากาศซะหน่อยแต่ก็เดี๋ยวดู
ดูว่า
สถานการณ์อีกทีหนึ่ง
ยังไงค่ะใช่
อืม
คือขออนุญาตถามจดทะเบียนสมรสกันเลยไหมครับหรือว่ายังไง
เออ
หรือว่าต้องดูฤกษ์
อันนี้ก็น่าจะเป็นในอนาคตยังไม่ได้รีบค่ะ
อืม
อืม
แต่ก็ถ้าถามว่าอยากจดไหมก็เราก็รักกันเราก็อยากจดเนาะ
อืมอืม
แล้วคำนำหน้าเราอะครับ
ค่ะ
เราอยากใช้อะไรครับ คำนำหน้า
ก็เวลาจดจะเขาเปลี่ยนเลยไหมครับหรือว่า
อ๋อใช้ อะไรใช่ไหมคะ จริงๆได้ทั้งคู่ค่ะก็เลยยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เพราะได้ทั้งคู่จริงๆใช่
เหมือนทั้งคู่บอกว่าไม่เชื่อเรื่องการแต่งงานพอวันนี้ได้มาแต่งงานความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมหรือว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอบไหม
ผมว่าเปลี่ยนเพราะว่า อย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เคยคิดว่าจะต้องมีการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่เป็นครอบครัวกับใครนะฮะคือเมื่อก่อน เรามองภาพตัวเองไม่ออกจริงๆนะครับแล้วเราก็มีความสุขสนุกกับการทำงานนะครับแต่วันนี้เนี่ยพอเราได้เจอน้องครีมเนี่ยผมได้เจอน้องครีมผมรู้สึกว่า ผมมีความฝันใหม่เกิดขึ้น เมื่อก่อนผมฝันถึงเรื่องงานอย่างเดียวเลยอยากทำงานอยากทำงานอยากสำเร็จนะฮะแต่วันนี้ผมเริ่มมีความฝันใหม่ๆเช่นอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับอยากจะมีลูกมีทายาทนะครับแล้วก็อยากที่จะมีคนอยู่ข้างๆอ่ะทำอะไรคิดอะไรก็ปรึกษากัน
อืม
ทำด้วยกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันเติมเต็มกว่ามันมีความสุขมากกว่า
สำหรับเราเอาอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อค่ะส่วนตัวคิมคือคิมค่อนข้างเป็นคนมี มาตรฐานในการมีชีวิตครอบครัวค่อนข้างสูงเพราะเราจะรู้สึกว่าถ้าคนไหนที่เราทำให้เขามีความสุขแล้วเขาทำให้เรามีความสุขไม่ได้เท่าๆกันเนี่ยไม่แต่งดีกว่าเพราะรู้สึกว่าจะทำให้อีกฝ่ายผิดหวังหรือตัวเราเองก็จะผิดหวังเองถูกไหมคะแต่ว่าพอมาเจอพี่เป๊ปก็มีความรู้สึกว่าคนนี้คือเขาไม่เหมือนใครจริงๆเขาทำให้เรารู้สึกท้าทายที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นแล้วเขาก็ทำให้เรามีความสุขด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนประหลาด
เห็นบอกว่า
เป็นคนประหลาด
เห็นว่าหลังแต่งเราอยากสนุกกับการใช้ชีวิตคู่อย่างเงี้ยเรามีวางแผนว่าจะมีทายาทสักปีไหนอะไรยังไงมีคิดกันไหมครับ
น่าจะปีสองปี
ใช่ใช่
เนาะ
คุยกันว่าอยากจะใช้ชีวิตเป็นแบบคู่กันสักพักหนึ่งก่อนนะฮะอย่างน้อยก็สักปีหนึ่งแล้วก็พอทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องของการมี ทายาท
คือเรื่องนี้เราก็ซีเรียสเหมือนกันค่ะเรารู้สึกว่าสภาพจิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องพร้อมด้วยก่อนที่จะตัดสินใจมีเนาะ
อืม
ใช่
มีอะไรอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับพี่เต้ยเพราะว่าคนก็ติดตามเราค่อนข้างจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องครีม คุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับแล้วก็รวมถึงญาติๆทุกคนเลยพี่ชายน้องชายของผมและน้องครีม เพื่อนฝูงที่เราคอยที่จะเรียกว่าเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ช่วยกันและกันนะครับมีปัญหาก็ปรึกษากันมีเรื่องดีๆเราก็แชร์กันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณน้องครีมนะฮะที่ เรียกว่าเข้ามาในชีวิตผม ทำให้ผมได้เข้าใจแล้วก็รู้จักกับความรักนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่พิเศษของผมเพราะว่าเป็นวันแรกที่ผมมีครอบครัวจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่า หลังจากวันนี้นะครับก็จะเป็นเรียกว่าอยู่ในสถานะใหม่ สถานะที่ต้องคิดถึงคนคนหนึ่งข้างๆตลอดเวลาแล้วก็ต้องพยายามที่จะสร้าง ครอบครัวสร้างสถาบัน ที่เป็นพื้นฐานของชีวิตเนี่ยให้ดีที่สุดครับ
ฝากขอบคุณใครใช่ไหมคะ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน <laughs> ก็จริงๆแล้วเหมือนเรื่องราวของเรานะคะถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะก็จะพบว่าเรื่องที่เรามาพบเจอกันมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยมีทั้งเพื่อนบุคคลที่3แล้วก็จังหวะจะโคนหลายอย่างที่ทำให้อยู่ดีๆเราก็มาเจอกัน
อืม อืม อืมอืม
ก็รู้สึกว่า ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณคนรอบๆข้างที่ทำให้เราไม่มีวันนี้ค่ะ
ครับเราทั้งคู่มีคำมั่นสัญญาให้แก่กันไหมครับ
ผมเคยสัญญากับน้องครีมว่า ผมจะ จับมือน้องครีมอย่างเงี้ยตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็คิมสัญญาว่าพอเราแต่งงานแล้วเราก็จะมีบทบาทที่มากขึ้นใช่ไหมคะเป็นทั้งภรรยาแล้วก็เป็นทั้งแม่ก็จะทำทุกบทบาทให้ดีที่สุดค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน
ยืนขึ้น เจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวหน่อยนะ เจ้าบ่าวมองตรงมาทางนี้เลยนะครับ
ได้ครับ
เจ้าสาว เอียงตัวข้างหลัง ก่อนเดียวก็ได้
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
หอมคุณพี่ไทยเลย หอมเลยครับหอมด็อกเตอร์เลย
เอาฝั่งนู้นก่อน
ด็อกเตอร์หอมไม่ได้จริงด็อกเตอร์หอมกับ ลืมตาให้เจ้าสาวเดี๋ยวเขาไม่นึกว่าหลับตา ตอนนี้ภาพที่สามนะ mouth to mouth ประกบมานิดเดียว
ได้
อีกนิดติดอีกนิดเนี่ยติดอีกนิด นั่นแหละอย่างนั้นแหละเอาใหม่ใหม่
ขอฝั่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนะนะคุณปอ
ได้จ้า
เอา
ค้างเอาไว้นะ
ป้าประกบกันนิดครับ อีกนิดนึงฮะ ลืมตามองหน่อยได้ไหม
ชอบกันบิว
ชอบกันบิว
เจ้าสาวเอามือที่มีแหวนจับบ่า
จับบ่าให้โชว์แหวนครับ
ทำผมเสร็จแล้ว
เขาบอกว่ารวมไปแล้ว
เย่ครับ
โอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง
ให้ทาย
ให้ทายเดี๋ยวให้ไปติดตามเรื่องราวฮะ ประมาณนั้นประมาณ
12
ประมาณนั้นเราไม่บอกเราไม่บอกเดี๋ยวต้องไปติดตามเรื่องราว
ขอฝั่งนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ เอาโพสต์ไหนครับ
เอาวันไอ้นี่ก่อนนะครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวมีเวลาไหมขอถ่ายข้างนอกด้วยปกติเจ้าบ่าวสาว
กล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะครับข้างครับ1 2 3
เช่ตั้งด้วยนอนด้วยนะ
โอเค อ่ะสองคนกล้องนี้นะคะ1 2 3โอเคค่ะขอแนวนอนรูปหนึ่ง1 2 3โอเคค่ะ
ขอหอมหน่อยค่ะ
เกาะบ่าก่อนเอามือแตะอกครับโชว์เพชรโชว์เพชร ยิ้มส่งให้เพื่อนด้วยเด้อ
อ่ะขอมองกล้องนี้ด้วยนะคะ แบบหอมนิดนึงโอเค1 2 3โอเคค่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ
Thank you เช่
ครับเดี๋ยวขอถ่ายกับพี่นักข่าวหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ
ให้เสร็จให้ถ่าย
ได้
แป๊บนึงนะคะ อันนะคะกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะอันนะคะพี่ปะกอดเอวแบบให้พี่ไปกอดเอวอ่ะนะคะอันนะคะเดี๋ยวพี่ไปจับมือกันอ่ะแบบนั้นก็ได้ค่ะนะคะ1 2 3อีกรูปหนึ่งนะคะ1 2
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ด้วยนะครับข้างครับ1 2 3
เช่ตั้งด้วยนอนด้วยนะ
โอเคอ่ะสองคนกล้องนี้นะคะ1 2 3โอเคค่ะ ขอแนวนอนรูปหนึ่ง1 2 3โอเคค่ะ
ขอหอมหน่อยค่ะ
เกาะบ่าก่อนเอามือแตะอกครับโชว์เพชรโชว์เพชร อ่ะดีสวยเปิดเลยเด้อ
อ่ะขอมองกล้องนี้ด้วยนะคะ แบบหอมนิดนึงโอเค1 2 3โอเคค่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ
Thank you เช่
ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอถ่ายกับพี่นักข่าวหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ
ให้เสร็จให้ถ่าย
ได้ได้
แก้มนะคะ อันนะคะกล้องนี้นะคะขอกล้องนี้นะคะอันนะคะหนึ่งสอง พี่ปะกอดเอวแบบให้พี่ไปกอดเอวอ่ะนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวพี่ไปจับมือกันอ่ะแบบนั้นก็ได้ค่ะอ่ะนะคะ1 2 3อีกรูปหนึ่งนะคะ1 2
ขอฝั่งนี้รูปนึงนะคะ
เต็มอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายกับพี่นักข่าวหน่อยครับพี่ครับหันกลับมา
โอเค
ขอบคุณ
เราต้องเข้าไปปะ
ได้ครับพี่ครับเดี๋ยวนะ
อย่างนี้นะครับได้ครับได้ครับระวัง
ขอบพระคุณครับ มานะฮะมา perfect ครับ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ต้องทำอย่างไรดีระวัง
ได้พี่เอาเลยเอาเลย
เอามาใกล้ๆนะครับ พี่นัก
ข้างหลังที่โดนบัง
ยืนได้นะฮะน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวนะครับใกล้ๆพี่เดี๋ยวนะคุณครีมเฉียงตัวหาเขา perfect ครับเยี่ยมเลยนะครับเอามานะ พร้อมนะครับเดี๋ยวโดนบังนะครับด้านหลังนะครับไปอีกครั้งนะครับพี่ครับพี่ เปเปอร์แบมือขึ้นมาครับพี่ครีมเอามือไปวางสวยๆพร้อมครับผมนั่นแหละครับน่ารักครับศีรษะใกล้ๆกันเลยนะครับ1 2 3ขออีกครั้งนะครับเดี๋ยวนะขอเสียงเฮหน่อยครับพี่ ขอดังๆอีกครั้งนะครับวิดีโอ1 2 3ครับผม ขอบคุณมาก ครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายข้างนอก
ได้ครับผมยินดี
ระวังนะก็ครับ
แป๊บนึงนะ อีกรูปหนึ่งนะคะอ่ะนะคะ เอามือ ใช่ค่ะอ่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ สวยครับ 1 2ขอแตะอกสูงกว่านี้อีกหน่อยครับเจ้าสาวขยับมือแต่โอเค สวยครับ1 2 1 2
ตั้งนี้หน่อยครับ
ยังไม่ออกมาเลย
เขามีแบบเกาหลีเกาหลีแม่สลังเฮอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม อ้ายน่ารักมาก ขอ น่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะคะ
ค้างไว้ครับค้างไว้ขออีกทีครับ
สลังเฮเหรอ